สวนเฮาเนาะค่ะ จะไม่มีปุ๋ย AB สี่ขนาดค่ะ อันนี้ก็คือหนึ่งลิตร
ครับ
ค่ะหนึ่งลิตรตัวนี้ถ้าเฮาผสมแล้วเนาะเฮาจะได้ A หนึ่งลิตรได้ B หนึ่งลิตร มันจะใส่ได้สิบถึงสิบสองกล่องค่ะรวมส่งแล้วหนึ่งร้อยบาทพอดีค่ะ แล้วก็จะมีแบบสามลิตรเนาะค่ะเฮากับไปผสมแล้วเฮาก็จะได้
ครับ
A สามลิตรได้ B สามลิตรก็จะชุดละสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ อันนี้คือรวมส่งอ่าต่อไปเนาะค่ะ ก็คือห้าลิตรค่ะเฮาก็ได้ A ห้าลิตรได้ B ห้าลิตรเนาะค่ะที่เฮาผสมแล้วสองร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งค่ะถ้าเฮาเอาไปใส่มันจะใส่ได้ห้าสิบถึงหกสิบกล่องเลยค่ะเนี่ยอันนี้จะคุ้มค่ะ
ครับ
ตายขึ้นมาอีกค่ะทีเนี้ยจากห้าลิตรเฮาจะมาเป็นสิบลิตรค่ะ
ครับ
อ่าสิบลิตรตัวนี้เนาะค่ะอยู่อยู่ถ้าเฮาผสมแล้วเนาะค่ะมันก็จะได้ A สิบลิตรอ่าได้ B สิบลิตรค่ะ
ครับ
อ่าตัวนี้เนาะค่ะเฮาจะส่งอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทเนาะค่ะค่าขนส่งอีกหกสิบเก้าบาทค่ะมันจะเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทเอ้ยสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทมันจะปลูกได้ร้อยกล่องถึงร้อยยี่สิบกล่องค่ะ
ครับผม
ตัวนี้ยิ่งคุ้มแห้งเลยค่ะ
ครับ
เนี่ยถ้าผู้ใดเฮ็ดหลายๆนะคะแนะนำให้ใส่สิบลิตรไปเลย
การเลือกซื้อปุ๋ย AB เฮาเฮาสิเลือกซื้อแบบใดดีเนาะระระหว่างแบบน้ำนะครับเนาะแบบน้ำนี่เฮาบ่ต้อง
บ่ต้องไปผสมค่ะ
พี่น้องบ่ต้องผสมเองเฮาผสมไปให้ข้อเสียของเขาก็คือค่าขนส่งแพงข้อดีก็คือบ่ต้องผสมเอง
แมนค่ะห้าผสม แมน แมนค่ะ
นะครับอ่าบัดที่นี่แบบแห้งนะครับข้อดีก็คือค่าขนส่งสิถูกนะครับคุ้มค่ากว่านะครับเนาะแต่คันพี่น้องอยากได้น้ำอีหลีเฮาก็พร้อมที่จะส่งให้นะครับ
แมน ค่ะ ปุ๋ย AB แบบน้ำเนาะค่ะก็จะมีอันนี้คือจะเป็น B เนาะอันนี้จะเป็น A เนาะค่ะคือคู่นึงนี่ค่ะที่ผสมแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
อ่าเฮาก็จะขายชุดละห้าสิบบาทค่ะแล้วก็ค่าส่งอีกห้าสิบบาทค่ะ
ก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาท
ก็จะรวมแล้วเป็นหนึ่งร้อยบาทร้อยบาทคือรวมค่าขนส่งเสร็จสรรพเลยค่ะอันนี้จะปลูกได้อย่างละหกกล่องเลยค่ะ
แต่ของเฮาสิบ่ได้ผสมไว้นะครับก็จะผสมตามที่พี่น้องสั่งเข้ามานะครับเพราะว่าตัวนี้ผสมไว้แล้วนะครับสามารถใส่ได้ปีหนึ่งนะครับเก็บไว้ได้ปีหนึ่งเก็บไว้ในโฮมเนาะ
แมนค่ะ แมน แมน
ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยบาทคือกันแต่ว่าไปผสมเองตัวนี้หนึ่งร้อยบาทเฮาผสมไปให้ตัวนี้จะปลูกได้สิบกล่องตัวนี้จะปลูกได้หกกล่องนั่นเห็นบ่ครับแตกต่างแล้วเห็นบ่ครับอ่าแต่ว่ากะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ ค่ะ แมนค่ะ <laughs>
พี่น้องบางคนมันบ่อยากผสมเองไง
ค่ะ
โอเคนะครับพี่น้องก็เลือกเอานะครับเนาะว่าจะเอาแบบเกล็ดหรือว่าแบบ
ค่ะ แบบน้ำ
น้ำ
ค่ะ
โอเคครับ